Yeah
เอา
เอ้าโอ้อันนึกว่านึกว่ามะเขือเทศ อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ไงมะเขือเหลืองอ่ะ
มะเขือเอิกเฮานะ
มะเขือเทศในตู้เย็นค่อยนะมีนะ
มะเขือเอิกเฮามะเขือขนเฮานะ
มะเขือเทศเราก็มีอยู่ในมือสาว
มะเขือ
มันมีแค่สองลูก
มะเขือโคนมะเขือเอิกนะ
ในตู้มีอีกไหม
ที่ที่เขาลำว่าแมงกะเบอร์บินใต้ของมะเขือเนี่ยนะ
อันมะเขือมะเขือผลเฮามะเขือเออมะเขือ
มะเขือเทศมีไหมไม่มีไปที่บ้านค่อยนะ
มะเขือเทศมีไม่ใช่หรอ หมดแล้วหรอเมื่อวาน
เมื่อวานไม่ได้ตำไม่ใช่เหรอ เมื่อวานตำไหมล่ะ
ตำอยู่เด้
ไม่เราซื้อมา
อันนี้อันนี้เขาจะต
แอนซื้อมาแอนตำถั่วมาเนี่ย
ำแล้วโอ้
ไม่มีมันมีแค่นั้นอ่ะ
อันนี้ ของใครโอ้ก็เจอละ
มีไหมมีไหม
ไม่มีอะไรในบ้านค่อยไป
เอาย่าไป
ใจเย็นๆทุกคนหาก่อนอันดับแรกมันมี
โอ้
อันเด้
ไม่มีอ่ะไป
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ครัวเยอะ อันนี้ของไอนี่อาจจะเยอะไปนะมั้ง
ของไอแล้วนะอันนั้นของยูนี่ของไอ
โอ้ของไอนี่พอแล้วนะแค่นี้พอ
เออเออ
แม่ครัวเยอะว่ะวุ่นวาย
โละละหมาดนะ
ไม่ครัว
นานๆนานๆจะวุ่นวายนะพี่หมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะครัวอลวนบอกอลเวงบอก
ระวังเองถ้าพีให้หน่อยแอน
ย่าไปไหน
แต่มะเขือ
โอ๊ยไปเอามาทำไมเยอะแยะเออ
ได้แล้ว
มี
เจ้าเนี่ย
แล้วนะ
อ้าว
เอามาเสริมเอามาเสริม
เอามาเลย ไปมาเถอะมันไม่พอหรอกเพิ่ม
เอามาเสริมเอามาเสริม
แล้วแล้วยังจะตามอีกเหรอ
ได้ค่ะ
แม่ไหนล่ะแม่ไปไอ้เธอ
เอามาเสริมเอามาเสริม
ไม่พอหรอก
พอตำแล้วได้สามครกได้
สามโคกเนี่ยมะเขือเทศฉันตามคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
โอ้นี่ของไอไอไอได้แล้วนะ
ขอมาขออีก
อ๋ออันนี้แบ่งไว้แล้ว
อันนี้
เตรียมไว้แล้ว
นี่ของพี่มวย
นี่ของฉัน
เตรียมเครื่องไว้แล้ว
แบ่งแล้ว
เอาโคลกโคลกใส่ปลาร้าก็อร่อยแล้วเนี่ย
เนี่ย
อืม
เนี่ยสองสอง
ไปเอามาเลยมีพอยัง
สองนี่ก็เหลือแล้วนี่
มะเกาะนะมะเกาะอยู่ตัวในตู้นะมะเกาะนั่น
โอ้มะกอก
มะกอกมะเกาะอยู่ในตู้น่ะ
ที่มะกอกเราเราขอไอ้อ่า
นี่นี่ใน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 ตู้นั่นน่ะในตู้
ที่ไปซื้อไก่ย่างแล้วขอแม่ค้าบอกแต่มะกอกได้ไหม
มีไหม
จะซื้อก็ได้เขาก็บอกว่า
อ่ะทีเด็ดมาแล้ว
เด็ด
ต้องเขย่าก่อนนะ
ทีเด็ดมาแล้วทีเด็ด
อย่าลืมกระ
ห้ามพลาดห้ามกระพริบตา
มาแกะให้เลยอย่าลืมกระปูอย่าลืมกระปูอะกระปูหนึ่งมันน่าจะแกะใส่อยู่
อ่ะใครใครจะช่วยใส่จาน ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
เอาวางนี่ก่อนเสือโทษที
มะกอกอยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
เอามามางั้นปาดมะกอก
เราได้มะกอก แล้วก็มีมะเงก
มันไงกันมะกอกเดียวกันไหม
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
อันนี้มะกอก อันนี้มะเงก
มันมีเป็นเผือมันดำเลยสิค่ะ
มันใกล้กัน
วาง
เป็นเป็นญาติกัน
เสื้อเนื้อเดี๋ยวก็พอ
โอ้มะกอกอยู่เน่า
ใช่
ไงจะใส่แต่ปลาร้าอีหลีบอก
อืมคุณชื่อส่งฟุ้งฟิ้ง
ตามคลิปไว้ทุกคนใส่แค่ปลาร้าจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไง
หนึ่งสองสาม
อย่าพึ่งสิ
เอาใส่ไปแล้วนับหนึ่งสองสามหลุดตูนไปแล้ว
อ่าโชว์หน่อย
นี่อุตส่าห์ให้ปองไปเอ่อไปออเดอร์ไว้นี่นี่
ตัวใหญ่มาก
เยี่ยเอาจะเลือกเอาตัวใหญ่ๆเพราะนี่มาจากอะไรนะเรนูบนได้นี่ไม่ใช่แถวนี้นะจะบอกให้
ปูนึ่งจาก
แกะเลย
เดี๋ยวผมจะเอาปูใส่
อ๋อลวกเลย
เนี่ยดูเอา
โอ้ย
ไป
มันใส่ปูทำไมวะเนี่ย
ถอยถอย
ถอย
เตะขากล้องกู
เรียบร้อย
จ้าเอาปูฮะเต็มถุงเลย
จะเค็มจะนัว
ใส่ไก่สามจาน
ข้าวใหม่ปูมัน
ข้าวใหม่ปูมัน
ใหญ่ๆไป
พี่มั้ง
ไม่แน่ใจฉันจะดูดูแล้วฉันจะทำหกเอาว้ายตัวนี้มันเริ่มเริ่มเลย
โอ้
ไม้แรงแรง
เนี่ย
นัวอีบ่
โอ้
ที่เธอปูเรนูเนี่ย
คือไม่เนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
โหอันนู้นใหญ่กว่า
ถ้ามันน้ำหมา
ว้าว
หมาเราน้ำเพิ่ม
จะกินน้ำ
ปูเมียด้วยเอาเก็บไปมาจิ้มเนาะ
จัดมาจัดไป
จะแซ่บเอาเอาเอามาอีกจาน
โอ้ก็ลืมว่าเราใส่มะกอกก็ต้องต้องไม่ใส่มะนาวเนาะ
แต่มันไม่ได้เปรี้ยวนะ
เด้อ ใหญ่จริง
อร่อย
มันไม่ได้เปรี้ยว
เอาปัดแมงวันเด้อแมงวันไม่ให้ใกล้
ทางนี้ก็ตำเสร็จแล้ว
เอาไปเลยเอาไปอีกหน่อยก็ได้
บอบอบอ
เออจะเอาไปไหว้แล้วแค่นั้นอ่ะ
เออให้มันชิมเฉยๆมันไม่อยู่ใจ
นี่ไงอันนั้น
เขาแค่ติดใจ
เขาพี
แต่เรา
ซ่อนแต่
เราไม่แน่ใจว่าเราจะเอาใส่แล้วมันจะก้าง
พี่เหมยคิดดูนะ ใส่แค่ปลาร้านะเนี่ย
เย่
ไม่ใส่อะไรเลย
เราไม่ต้องใส่แล้ว
นี่มะเขือเทศพริกปลาร้าเนี่ยคิดดู
เย่
แอนไปล้าง
อ่าพี่หมวยจัดการ
มีไม้เชิญบัดนี้
ตัวมันกระเด็นนะพี่หมวย
โอ้ยูขูดไหลาย
ที่เขาซื้อมาแล้วเขาไปดู
ตาฉันบัดเนี่ย
สีสันสวยงาม
เธอนี่เห็นแก่ตัวนะ
ป้าตำเสร็จไปแล้วนะคะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ยเก้าแล้วเอาพี่หมวยก่อนค่ะ
ขอทาง
ว่าที่หมวยตำแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ปูกระปูนี่
กระปูเขาไม่ได้โคอีบ่เฮ้ย
โค้ยแม่ยะ
มันต้องโคอีได้
กระปูมันต้องโคอี
ตุ้มโฮมตุ้มโฮม
อันนี้นึ่งกระปูนี่นึ่ง
อาแข็งมากบอกไม่ไม่ได้อาแข็งไม่อยากแข็งนะยายกินได้เลย
ยายเนี่ยไม่รู้
ของไม่นึกว่าอาแข็งเขาก็ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่แกเอามาแกมา
เขาก็ได้เอามาแต่
อร่อยจริงนี่
ถ้าอัดแข็งมาแล้วก็เราต้อง
ใส่ในปลาร้า
ใช่แต่ว่าเพิ่นจะใส่
เออแล้วแล้วเอามะละกอมาเพิ่มอีกเหรอจะพอไหม
พอค่ะพี่หมวย
โอเค
พอ
เอาเราก็ใส่
ไก่ก็หลายขนาด
ใส่มะกอกหน่อยนึง
ใช่มะกอกหน่อยนึง
พอปะพอพอพอประมาณ
พัดนี่ก็ตั้งหลาย
พี่แอนอะไรอ๋อ
ปัดแมงวันให้ด้วยมันเดี๋ยวมันปัดแมงวันให้
โอ้อันนี้มันไม่ใช่น้ำตาลนี่
เอาไม่ใช่ค่ะพี่หมวยรสดี
มันกิน มันกินออกมาแบบ
เกือบไปแล้ว
เพราะมันกินกินได้กินเลยอะ
เกือบแล้ว
กลิ่นมันไม่ใช่
ว้าว
ใหญ่หมวย
มันดูไม่น่ากินเลย
โอเคอันนั้นสำหรับของเขาเราไม่กินผงชูรสเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับผงชูรส
ใช่
ต่อบอ
ค่ะ
เออแต่มันไหน
กินแล้วเราก็จะมีปัญหา โอเค
จาน
อะไรนะ ส้มใส่แกง แดงใส่ตำ
ใช่ค่ะ
จ้า
อันนี้ไม่มีมะกอกเป็นส่วนผสม
เวอร์
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะอ่าส้มใส่แกงแดงใส่ตำ
นี่แดงนะคะ
แดงค่ะ
ค่ะ
ดิฉันจะเอาปลาร้าฝาแดงเนี่ยค่ะ ใส่ตำ
จ้า
ไม่ว่าจะตำอะไรอะค่ะ คุณมาฉันก็จะตำคุณอะฉันจะใส่ปลาร้านี่แหละ ช้อนหนึ่งพอแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ช้อนเยอะนะ ถ้าใครไม่เชื่อก็มาลองดูฉันจะตำให้ดู ฉันมาไกลขนาดนี้ถ้าฉันไม่ได้ตำมันก็แย่ละ
บินตรงมาจาก
阿拉斯ก้า
阿拉斯ก้ามาเพื่อตำส้มตำ
อันนี้อันนี้เอามาแต่เอาเถอะ
หอมจังเลยว่าใส่ปลาร้าอีกแน่เลยเพราะว่า
จานอีกบ่จานห้าเดียวเอาเถอะอีก
ใส่ประมาณสักช้อนกว่าๆเดี๋ยวชิมก่อน
ชิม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 
มามาแล้วมากินกับขนม
บ่
โอ้
ชิมอ้าวยืมช้อนหน่อยก็แล้วกัน
ไม่เขาเรียกเขาเรียกตำอนุบาลนะตำพี่หมวยอะ
เอาไปเลย
เว้ยสร้างว่า
ตำอนุบาลพริกเม็ดเดียวพี่
สองสอง
สองสองก็เราสองแล้ว
อ้าวแม่
เผ็ด
เพชรบ่
มันมีไงไง มันมีไอ้ของ
มันติดครก
ใช่ใช่มันติดโคกหนูอยู่
อ๋อ
ไม่ใส่ถุงแช่
อะ
มันนี่มามันนี่มา
เอาเอา
ใช่ไม่ต้องใส่เพิ่ม
ขอบคุณค่ะ
มันของเส้นแล้ว
โอ้ขอบคุณบางเอา
ไม่ ฉันไม่กินเผ็ดกินเค็มเนี่ยฉัน
ปูกระปูเหลือนอ
ปูนามองปูค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยไอ้
ปูเขาเหลือกันนะปู
ปนวยใจจะขาดแล้วอยากได้ปลาแดกพยายามจะให้ฉันเอาปลาแดกกลับไป
มันเอาไปได้เหรอพี่หมวย
เอาไปไม่ได้
ไม่ได้มันเป็นน้ำใช่ไหม
มัน มันเป็นลิควิด
อืมโอ้เผ็ดจริงๆนะเนี่ยนี่ขนาดติดโคกนะเนี่ยพริก
โอ้ย
อือฮึ
ค่อยค่อย
สองเม็ด
ค่อยตำก่อนไงค่อยตำก่อนไปสี่เม็ดเมื่อกี้
โอ้
ไม่ได้สาขูดออกยังไม่หมดเลย
อ๋อ แปลว่ากินไม่ได้เลยบ่เผ็ดนะ
สภาพ ไปกินไม่ได้เลยแกเผ็ดเลยเนี่ย
เอาเด้อ
เผ็ดอีหลีรอได้เลยเหรอว่าว่าอยู่
โอเค
เผ็ดของจริงเลย
เผ็ดของจริง
แต่พริกอันนี้มันเผ็ด
โอเค
ไป
นี่ดู
จะถ่ายรูปแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวนะ
อ่า
อันนี้แบ่งแบ่งแบ่งไป
โอ้พี่หมวย
เอออ่าอ่าเดี๋ยวเราเอาไปตรง
ว่าว่าอยู่มันเผ็ดจริง
ไป ใส่จานใหญ่นะก็ได้
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ๆยอมรับว่ามันเผ็ดจริงๆ
อ่าเราต้องการจานอีกต่างหากอีกจานหนึ่ง
โอ้หอมส้มตำมาก
จานจานจาน
อันนี้ด้วยไหม
เจ้
อันนี้ก็ได้ได้มาสำนี้บ่ทันเขา
โอ้ เอาแล้ว ไอ้แก้วน้ำจากอันไหนล่ะ
อยู่นี่
เออขวดโน่นโน่นในขวดน้ำที่จะกินอะ เพราะฉันรู้แล้วว่าฉันเผ็ด
มิวมิวเอาน้ำให้ชิมหน่อย
เมื่อกี้เนี่ย
เผ็ดจริงพี่หมวยอะ
กินในขวดไหนวะจำไม่ได้เออน้องแอนพี่พี่ขอส้มหน่อยเอาไปไหนละจ๊ะเอ็มมากินข้าว
มาเด้อ มาเด้อ
โอ๊ยกล้ามใหญ่จังเลยเนี่ย
ใส่กล้ามใหญ่
เสือ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะเมนูวันนี้
ปูแถวนี้มันจะตัวใหญ่นะพี่หมวยเขาเรียกปูพันธุ์อะไรอะ
ไก่เราวันนี้เอาเทหมดไหมไก่คะ
ปลาทู
เอานี่ไหมไก่เอาออกหมดไหม
เอาออกหมดละสามถุงเอาออกมาหมดเลยไม่ต้องเอามาให้น้องน้ำมนต์ด้วยแบ่งเลย
ให้น้องมนต์ซะถุงนึงนี่
ก็แบ่งกันอะ
เราก็มีตั้งหลายอย่าง
อันนี้คือเป็นตำอนุบาล
ตามอนุบาล
ไม่แข็ง
พริกกี่เม็ดนะอันเนี้ย
สองเม็ดค่ะเผ็ดแล้วกันเหงื่อแตกแล้วค่ะ
ก็เผ็ดแล้วนะพี่บอก
เอานั่งเลยนั่งเลยจ้ะ
โอ้ย
ก็มีก็มีแต่เสือมีใครอีกนะป้าดาหรือใครกินอะตามอนุบาล
ย่าชิ
ย่าชิ มีเสือกับย่าชิ
กินอนุบาล
มันมันลมพัดนะมันลมพัดเข้าไป
ไปเอา
พี่หมวยเมื่อกี้พี่หมวยใส่มะนาวหรือเปล่า
น้ำพริกเราที่เราซื้อมาจากนครพนมอะ
มันเป็นยังไงล่ะ
อันนี้ก็เหนียวอยู่นะ
เออใส่ได้อุ่นได้อุ่นแล้วก็เอามากินได้ลูก
อันนี้ป้าตำอะไรอีก
ตำของป้าเมื่อกี้ตำ
กิน มาเด้อจ่าเอ็มมาเด้อ
อันนี้ตำป้า
อันนี้เป็นรสชาติของป้าเอง
กว่าจะได้กินข้าวที่นี่ต้องต้องไอ้มะกอกอร่อยเนาะ
มะกอกอร่อยไหม
นี่แค่นี้
เสร็จค่ะ
นี่
วุบนี่
ต้นนึงเขาบอกว่ามันอร่อยแต่ว่า
นี่จิ้มกับปูไง
อันนี้น้ำจิ้มไก่ค่ะ
อยากกินปูมากเลย
นี่นะ ข้าวใหม่ปู
ของเรายาว
มันนะอร่อยมาก
ของเราคลิปยาว
เราส้มตำเด้อนะเด้อคือว่าน้ำพริกเมื่อกี้เนี่ยนะปูที่พี่หมวยบอกให้
ก็ใส่
เก็บไว้เก็บไว้อยู่
ใส่
เรารอน้ำพริก
โอ้ยนี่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 น้ำข้าวใหม่ปู
เข้าเลยเด้อ
ไปที่บ้าน
เข้าเข้าเลยเด้อ
ข้าวแล้วก็จิ้มปู
ฉันไม่เอาปู
เราจะกินตรงนี้
เดี๋ยวข้าวไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ข้าวเย็นเจี๊ยบเลย
ส้มตำลม
ไอ้จะสะตึจอสันเอ๊ะ
จะปุ้ย
พี่ปุ้ย
ปุ้ยมาเลยพี่ปุ้ย
อันนี้น้ำพริกอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้ซื้อที่ตลาดน้ำพริกอะไรก็ไม่รู้อะ
เราจะวางไว้ไหนน้ำจิ้มปูบ่
ไก่
น้ำพริกปู
มีสีมือ
หน้าพี่ชมป้าจะมีความชม เบิร์ดอันนั้นเลยรสรับรสชาติเปรี้ยวไม่ได้
เราไม่ได้สนใครนะเนี่ย เราเป็นแขกเรากินเจ้าของบ้านนะ
ไม่มีใครนั่งนั่งเลยผมคอยรอน้ำพริก
แขกไม่ได้สนเจ้าของบ้านนะ
อะไรบ้าน
ได้ไหม
เราไม่กินแซลมอนเราจะกินปลาทู เรากินพอแล้วปลาแซลมอน
ก็ติดมือแล้วเปรี้ยว
ตำถั่วใส่ปูใส่กรอบอุ้ยสุดยอดสุดยอด
ไอ้นี่กล้องใครเนี่ย
จะเอง
ได้เหรอ
ไม่ก็ค่อย
อือหืออร่อยมาก
เสือกล้องเสือเหรอ
ผสมกันหน้าเป็นสองรอบ
คนเดียวฮะเอาไปคนเดียว
เชื่อไหมว่ากำลังนั่งรอขึ้นเครื่อง
อืม
ยูเกตห้าสิบห้าอยากกินปู ออเดอร์ปู
ดอนเมืองอ่ะ
ใช่ นั่งรออยู่ในเกต
เช้าค่อยค่อยท
อร่อย
ตั้งแต่นู่นแล้ว
อืมอืมอืม
ไก่อร่อยมาก
นินทา กาเลเป็นเคแกบ
บอกว่าได้กินปูสมใจแล้ว ดีใจกับพี่ด้วย
อร่อยมากกับข้าววันนี้ ไม่ได้สนเขาเอาไปลงคลิปขายกินหน้ามา <laughs> ไม่ได้สนใจแสดงว่ากับข้าวอร่อยไงแต่เอ็มเรามันจ้องหน้าเราเฉยเลยไปเห็นแล้วมันมันเอาเอามันซูมหน้าเราเลย บอกว่า ไม่ได้ตายอดตายอยากมาจากอลาสก้า
ไม่ได้พูด
ไม่ได้
ฉันมองตาเธอก็รู้ใจ
เขาไม่ได้พูด
ฉันมองตามันรู้ใจเลย
โอ้ย
ตามบทตามบท
ทำบทใช่ไหม
ได้อาจารย์
กินปูอลาสก้ามันไม่ได้อร่อยอย่างปูบ้านเรา
มารักพี่น้องไง
เสือเสือเดี๋ยวจะส่งไปให้ป้านวยดูใจจะหายใจจะขาดแล้วเอ้ย
นี่นี่นี่
ของแท้ของแท้
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อืมเอา
เฮ้ยใส่กล้องด้วยนี่กล้องอยู่นี่เยอะ
จ่าเอ็มน่ะมันจ้องหน้าฉันน่ะ
เจ๊อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทำใส่ใส่ใส่กล้องเห็นไหมกล้องเยอะนี่
ฟิน
อ่ะพี่หมวยพี่หมวยกำลังจะอ่ะป้าป้านวยดูนะคะป้านวยดูนะคะ
ข้าวใหม่ปูมันนะคะ
อืมเอาหนึ่ง
โอ้
ผัดจำปู
เอาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอ้
นี่
เต็มปาก
ขอบคุณป้านวยด้วยนะคะ
โอ้
ค่ะ
สีสันน่ารับประทานมากตาม
มาเฟิร์นมาลูก
สูตรป้านะฮะ
สองรอบ
สอง
บีบมะนาวสองรอบบอกให้รู้เลยว่า
มา
มันสามรอบเลยอ่ะ
อ่ะเอามากินนี่มาอันนั้นเข้าไปเข้าไป
ครึ่งทางแล้วนี่ยังได้
เออเข้าไปเข้าไป อืม จะเธอไปเลยจะเธอไปหาจ่าเอ็มเลย
สุดอร่อยเลยก็
ดูดูป้าหมวยอร่อยเลย
ไม่ต้องกลัว
บังไหม
แต่ป้าหมวยอะ
สุดสุดอร่อยเลย
แล้วเรานี่มาอย่างนู้นใช่ไหม
ลืมเป็นสุภาพ
ตัวเองซื้อมา
สตรีเลย
อืมเอามา
เน้นแซ่บ
ไม่ไม่ใช่
บอกว่าจะมา
เน้นแซ่บเน้นนัว
เป็นอย่างนี้แหละอ้วนดีโอเคไหม
อืมผม
บอกว่ามัน
คือคือคนมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ว้า
ธรรมชาติ
ผัดกะเพราแซลมอน
ยายพี่หมวยใช่ไหมเนี่ย
เยี่ย
ว่าจะเอามากินกับส้มตำไง
อืม
ตำหัวอร่อย
อ่ะแล้วส้มตำไปไหนอ่ะ
ยังไม่มา
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาจาน
อ๋อ
ร้องไห้นะมีคนแอบถ่ายนะ
เผ็ด
อืมคลิปยาวคลิปยาว
ส้มตำให้ไม่ได้ตำอีกวันนี้เส้นมันอย่างอยู่นะ
โอ้ยอย่าเยอะทันเขาแล้ว
ยังไม่กินภาษา
กินโยกกินก้อน
กินยุกินก้อน
จะทันได้กินบนเนาะจะไปมัวแต่ร้องเพลงไอ้แมงกะเบอร์อยู่ใต้มะเขือน่ะ
สาวผู้ไทย
สาวผู้ได้เอ้ยน่ะ
เราไม่ได้เจอดัง
ไอ้พี่พี่กี้
สาวผู้ไทยเจอส้ม
ไม่กิน
ข้าวใหม่ปูมันแหมอร่อย ไม่ใช่ปลานะปูไอ้นุ่มจ้องเลย
มันกิน
ยายมันเล่นเรา
คลิปนี้ประมาณนี้นะ.
หนักมาก